สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ พวกเรากลุ่มเรื่องกฎของโลปิตาลค่ะ ดิฉันนางสาวชนภรณ์ตุ้มทองค่ะ
ดิฉันนางสาวปวรภัทร บุญเกิดค่ะ
ดิฉันนางสาว Chanadda ฟักเอี่ยมค่ะ
ดิฉันนางสาวทิพย์มณฑา พรมเดชค่ะ กฎของโลปิตาลนะคะ เป็นทฤษฎีทางคณิตศาสตร์ ในวิชาแคลคูลัสที่ใช้หาลิมิตของอัตราส่วนของฟังก์ชันสองฟังก์ชัน ซึ่งเมื่อแทนค่าลิมิตแล้วจะอยู่ในรูปแบบไม่กำหนด เช่น ศูนย์ส่วนศูนย์ หรือ infinity ส่วน infinity โดยการหาอนุพันธ์ของฟังก์ชันทั้งเศษและส่วน แล้วหาลิมิตของอัตราส่วนอนุพันธ์นั้นแทน ซึ่งกฎนี้สามารถประยุกต์ใช้ซ้ำได้ค่ะ
มาเริ่มที่ตัวอย่างที่หนึ่งนะคะ ลิมิต x เข้าใกล้หนึ่ง x กำลังสามบวก x กำลังสองบวก x บวกสามส่วนด้วย x ลบหนึ่งค่ะ เราลองแทนค่าหนึ่งเข้าไปมันจะได้เป็นศูนย์ส่วนศูนย์นะคะ เราก็เลยใช้กฎของโลปิตาลก็คือ diff ทั้งบนและล่างแยกเศษแยกส่วนนะคะ พอ diff แล้วจะได้เป็น สาม x กำลังสองบวก สอง x บวกหนึ่งส่วนด้วยหนึ่งค่ะ แล้วก็แทนค่าหนึ่งเข้าไปเป็นสามคูณหนึ่งกำลังสองบวกสองคูณหนึ่งบวกหนึ่งค่ะ ได้คำตอบเป็นหกค่ะ
ตัวอย่างที่สองนะคะ ลิมิต x เข้าใกล้ลบสองค่ะ x กำลังสามบวกแปดส่วนด้วย x บวกสองเมื่อเราแทนลบสองเข้าไปในสมการนะคะ จะได้เป็นศูนย์ส่วนศูนย์ค่ะ เราจึงใช้กฎโลปิตาลค่ะ คือ diff ล่าง diff บนค่ะ diff แล้วนะคะ เราจะได้เป็นลิมิต x เข้าใกล้ลบสอง สาม x กำลังสองส่วนหนึ่งค่ะ เราจะแทนลบสองเข้าไปในสมการนะคะ จะได้เป็นสามคูณกับลบสองยกกำลังสองส่วนหนึ่งจะได้เท่ากับสิบสองค่ะ
ตัวอย่างที่สามนะคะ ลิมิต x เข้าใกล้หนึ่ง root x กำลังสองบวกสามลบสองส่วน x ลบหนึ่งค่ะ เราต้องแทนหนึ่งเข้าไปในสมการเพื่อให้เป็นสมการศูนย์ส่วนศูนย์ก่อนนะคะ เราถึงใช้กฎโลปิตาลค่ะ จากนั้นนะคะ เราจะแปลงจาก root ให้เป็นสมการอย่างง่ายโดยการยกกำลังหนึ่งส่วนสองค่ะ เราจะได้สมการตามนี้เลยนะคะ จากนั้นเราก็ใช้กฎโลปิตาลค่ะ ลิมิต x เข้าใกล้หนึ่งเราจะ diff ข้างบนก่อนนะคะ เป็นหนึ่งส่วนสอง x กำลังสองบวกสามแล้วก็ diff จะได้เป็นลบหนึ่งส่วนสองค่ะ จากนั้นเราจะ diff ไส้ของของตัวนี้นะคะ ก็จะได้เป็น สอง x ค่ะ แล้วก็ส่วนด้วย diff ล่างค่ะ ก็จะเป็นหนึ่ง จากนั้นเราก็ได้สมการมาแล้ว เราก็จะแทนค่าหนึ่งที่เข้าใกล้ลงในสมการค่ะ เราจะได้คำตอบเป็นหนึ่งส่วนสองคูณหนึ่งส่วน root สี่คูณสองเราสองตัดกับสองค่ะ จะได้เป็นหนึ่งส่วน root สี่ หนึ่งส่วน root สี่ root สี่มีค่าเป็นสองก็จะเท่ากับหนึ่งส่วนสองค่ะ
ตัวอย่างที่สี่นะคะ ลิมิต x เข้าใกล้สอง x กำลังสามลบแปดส่วนด้วย สาม x ลบหกเมื่อเราแทน สอง เข้าไปในสมการนะคะ จะได้เป็นศูนย์ส่วนศูนย์ค่ะ เราจะใช้กฎโลปิตาลนะคะ คือ diff ล่าง diff บนค่ะ ก็จะได้เป็นลิมิต x เข้าใกล้สอง สาม x กำลังสองส่วนสามเราจะ สาม ตัด สาม นะคะ ก็จะได้เป็น x กำลังสองค่ะ เราจะแทนสองค่ะเข้าเข้าไปในสมการค่ะ จะได้เป็นสองยกกำลังสองเท่ากับ สี่ ค่ะ
ตัวอย่างที่ ห้า นะคะ ลิมิต x เข้าใกล้ ศูนย์ หนึ่ง ลบ cos x ส่วนด้วย สาม x ลบ ห้า x กำลังสอง ลองแทนศูนย์เข้าไปก็จะได้เป็น ศูนย์ ส่วน ศูนย์ เราก็เลยต้องใช้กฎโลปิตาลในการแก้สมการนี้นะคะ ก็คือ diff ทั้งบนและล่าง แยกเศษส่วนค่ะ ก็ได้เป็นลิมิต x เข้าใกล้ ศูนย์ diff cos ได้ลบ sin นะคะ แล้วอันนี้ก็ดึงลบลงมาค่ะ ส่วนด้วย สาม สามลบ สิบ x ค่ะ แล้วแทนค่า x เท่ากับ ศูนย์ ก็ได้เป็น sin ศูนย์ส่วนด้วย สามลบ สิบคูณ ศูนย์ ค่ะ ก็จะได้เป็น ศูนย์ส่วน สาม คำตอบคือ ศูนย์ ค่ะ
ตัวอย่างที่ หก นะคะ ลิมิต x เข้าใกล้ ศูนย์ sin กำลัง สอง x ส่วน x เมื่อแทนศูนย์ลงไปในสมการจะได้ ศูนย์ส่วนศูนย์ ค่ะ จึงใช้กฎของโลปิตาล ดิฟล่างดิฟบนนะคะ ได้เป็นลิมิต x เข้าใกล้ ศูนย์ สอง sin x cos x ส่วน หนึ่ง ค่ะ เมื่อแทนศูนย์ลงไปในสมการก็จะได้ สอง sin ศูนย์ cos ศูนย์ส่วน หนึ่ง เท่ากับ ศูนย์ส่วน หนึ่ง คำตอบคือ ศูนย์ ค่ะ
ตัวอย่างที่ เจ็ด นะคะ ลิมิต x เข้าใกล้ศูนย์ที่ x ลบ sin สาม x ส่วน x ลบ sin สอง x นะคะ อันดับแรกเราจะแทนศูนย์เข้าไปในสมการข้างบนนะคะ ให้เป็นศูนย์ส่วนศูนย์แล้วเราจะใช้กฎโลปิตาลค่ะ มันแล้วก็ต่อไปนะคะ ลิมิต x เข้าใกล้ศูนย์แล้วเราจะมา diff บน diff ล่างค่ะ ก็จะเป็น diff x ก็ได้หนึ่งค่ะ แล้วก็ลบ sin สาม x diff แล้วจะได้ cos ค่ะ ก็เป็น cos สาม x แล้วก็ diff ตัวข้างในของอันนี้ค่ะ เป็น diff ไส้ค่ะ ก็จะได้เป็นสามแล้วก็ส่วนด้วย diff x ค่ะได้หนึ่งแล้วก็ลบด้วย sin สอง x diff sin จะได้ cos ค่ะ ก็จะเป็น cos สอง x แล้วก็ diff ไส้ค่ะ จะเป็นสองจากนั้นนะคะเราจะแทนค่าศูนย์เข้าไปในสมการค่ะ ก็จะเป็น cos ศูนย์ลบหนึ่งลบ cos ศูนย์คูณสามส่วนด้วยหนึ่งลบ cos ศูนย์คูณสองค่ะ cos ศูนย์มีค่าเป็นหนึ่งค่ะ เราก็จะได้สมการเป็นลบสองส่วนลบหนึ่งค่ะ เท่ากับสองค่ะ